<laughs> เลิกดีครับผมปูไวเมดได้แผ่นเดียวฝนตกพี่น้อง หนักไม่หนักถามเธอดู ตกมาโคตรหนักเลยพี่น้องแล้วพรุ่งนี้นัดจะต้องเทปูนและดินพรุ่งนี้รถปูนเข้าไม่ได้ด้วย สนุกละครับพี่น้องครับ พระเจ้าเล่นผมเข้าให้แล้วโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไปแถวลาดกระบังเห็นมันลอยไปทางนู้นทำไปทำมาแม่งวนกลับมาทางนี้ซะงั้น โอ้ถ้าตกหนักขนาดนี้ถ้าติดต่อสักชั่วโมงครึ่งรถปูนลงไม่ได้แน่เลยครับ อันนี้ก็จะพามาให้ชมนะครับโรงจอดรถของเราที่เราสร้างเสร็จไว้นะครับปีกว่าสองปีแล้วนะครับผม อันนี้ลูกค้ามาทำเพิ่มเติมต่างหากนะครับผมก็คือตอนแรกมันไม่มีแต่ว่าทางพี่หนุ่มเขาซื้อแผ่นอลูมิเนียมมาทำนะครับผม ก็ตอนนี้ กิจการ สุดยอดนะครับผมมีลูกค้าเหมาเต็มทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีลูกค้าเหมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือจอดกันเต็มแม็กนะครับผม แต่วันนี้ที่ไม่ประทับใจเลยคือฝนตกพรุ่งนี้ผมจะเทปูนจะเทกันได้อย่างไร โอ้โหยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ โอ้หนักมาก มีแนวโน้มได้เลื่อนคิวปูนแน่ๆครับผมพี่น้องครับ ถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมไป